สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กับวันนี้อายาจะปลอมเป็นแมวนะใช่ไหม
ใจ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมแฟชั่นกันนะ ในที่ไม่ใช่ใน Roblox นะเดี๋ยวเราจะ <laughs> อย่าน้องแมวหยุดเดี๋ยวนี้แต่จะมาหมุน Daily Girl นะคะ หรือ Daily Gift นั่นเองได้เงิน100 บาทหยุดเดี๋ยวนี้แมว <laughs> เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะมา start new game นะคะ มาให้น้องแมวหลับไปเลย อาจจะได้ใครกับใครคนเดิม อยากได้น้องโรงเรียนหรือน้อง อุ้ยอุ้ยไม่เคยได้เลยอันเนี้ย หมาแข่งกับเธอคนนี้ดูใครจะชนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบน้องตัวนี้นะ อยากเลือกสีผิวก่อน เดี๋ยวก็จะมาบอกอะไรนะคะ
ติ๊ เก่งๆในเหรอแก
ไม่ใช่แค่ เดี๋ยวก็จะมาบอกนะคะว่าจะเป็นนี่ทรงผมแรกนะทรงผมที่ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะว่าทุกคนจะโหวตอันไหนคลิปหน้าอยากจะพานะ
ทรงผมแรก
ทรงผมแรก
แม่
ใครชอบก็โหวตเลย ทรงผมที่สอง
ผมที่สอง
ทรงผมที่สามและทรงผมสุดท้ายทรงผมที่
สี่
สี่ โอเค ใครอยากได้ทรงผมไหนบอกนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาใส่ให้ดู <laughs> เดี๋ยวเราขอเลือกตามใจก่อนนะ ตามใจของเราคือแบบขอดูก่อนนะ เอาอันนี้แล้วกัน240ใส่เลย โอเค ต่อไปเป็นชุดนะคะ เขาบอกว่าให้ใส่แบบจี๊ดจ๊าด ไม่รู้จะจี๊ดจ๊าดแบบไหนนะ ชุดนี้สวยไหมทุกคน ชุดสวยไหมสวยปะ อันไหนสวยโหวตมาหน่อยนะ อันนี้น่าจะสวย อุ้ยอันนี้แบบถูกอันนี้แบบไม่ใส่ อุ้ยอันนี้ดูสวยนะ สวยอยู่ โอเค อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหม แมวไม่ช่วยมามีเลือกกันหน่อย เอาอันนี้ไหม อันนี้ไหม
เอานี้หรือเปล่า
เอาอันไหน
ไม่รู้อ่ะจะเอาวันไหนดี
เอาสวยๆไหม
อันนี้ไหม
มีบ้าว่าไม่เข้าอ่ะ
หรือ
อุ้ยอันนี้สวยไหมคะ
เอาอันนี้ไหมคะ
อุ้ยสวยเลย เดี๋ยวใส่เลย
อันนี้สวยเลย
3 2 1 เริ่มต่อไปเป็นรองเท้านะ
สวยเลย
เอาให้มันเข้า เอาชุดอันนี้ไหม
เอ๊ะ
อันนี้ น้องแมว ช่วยมามีเลือกก่อนได้ไหมคะ อุ้ยอันนี้ดูสวยอยู่ อันนี้มันฟูเลยอ่ะ อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้
อันนี้ไหม
ไม่เอา
อันนี้
อันนี้สวยเลยอันนี้สวยเลย
แต่มามีอยากได้อันนี้ อันนี้
อันนี้ดีกว่า
โอเคสร้อยคอเด้อสร้อยคอแบบเราต้องเอาอลังการ อุ้ยอันนี้สวยแต่ว่ามันสีความมันไม่อลังการโหอันนี้แบบย้อยเลย นี่ไม่สวย
ว้า วอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาไม่เอาเพชรหรอก
ไม่ อุ้ยอันนี้อลังการมากเย้
อุ้ย
เอาไหนดีมามีเลื่อนดูก่อนนะ
วิ
นั้นมามีขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ ไปเป็นต้มหู ต้มหัว แบบไหนดี
น้ำหือแบบนี้ดีหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอันนี้สีน้ำเงินเหมาะกับชุดมากเลยอะ ขอหาอันแพงสุดกว่านี้ก่อนนะ เผื่อมี
เอาทำไมต้องเอาเพลงดี
เอาแพงสุดไงจะได้ชนะ อันนี้มันไม่สวยแต่ว่ามันแพงไง มันไม่สวยมาก เอาอันนี้แหละ ต่อไปเป็นกระเป๋านะ กระเป๋าให้มันเหมาะ
ถ้าเป็นหนูหนูอาจจะแพงๆนะคะ
<laughs>
เราจะไม่สนใจว่ามันสวยหรือไม่สวยนะคะ
เอาจะเป็นแพงๆหรอ ขออันนี้แล้วกันนะ ต่อไปเป็นกำไลนะคะ ของแบบง่ายๆสวยๆเลิศเลิศ อันเลิศแล้วก็แพง
ดูแม่ดู
อันนี้สวยมากมากมีแต่อันถูกๆอ่ะนี่อันนี้สวยแล้ว40แพงกว่าเพื่อนเลย เอาไปเลยจ้า ต่อไปเป็นอะไรเนาะ
46
หมวกนะคะ เอาไหนดี อันนี้ไม่สวยใช่ไหม
หนูไม่รู้ด้วยนะคะ หนูไปนอนก่อนนะคะ
ได้แค่ เอาไหนดีทุกคนช่วยเลือกหน่อย งั้นเอาอันนี้แล้วกันอลังการดี ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ เลือกอันไหนดี อุ๊ย อันนี้พัด เดี๋ยวจะเอาชาไข่มิกดีทุกคน โทรศัพท์ iPhone 15วิอันนี้แพงมาก10เหรียญเลยนะ10เหรียญนี่หายาก เป็นแบบเพชรด้วย เอาไหนดีทุกคนคิดไม่ออกเลยจ้ะแบบ ต้องซื้อดีไหมอันไหนแพงสุดอันนี้แพง อันนี้แพงสุดไม่ใช่ อันนี้แพงสุดนะ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนั้นเราขออันนี้แล้วกันนะหมอ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ต่อไปเป็นอันนี้นะ เอาหมาชิบะไหม ไม่เอา อันนี้200เลยเหรอ เฮ้ยอันนี้สวยสุดซากุระ200
หมาน่ารักกว่านะคะ
แต่หมามันใช้หลายเจมนะ อันนี้แบบเอาเบาๆพอเพราะเราแบบเอาอลังการมานานเลย เอาไหนดีอุ้ยอันนี้15เหรียญเลยเหรอ เอาไหนดีอ่ะ นั่นมันมีข่าวเป็น อันนี้แล้วกันนะคะ ต่อไปเลยค่ะ เป็นแจ็คเก็ตคลุมใช่ไหม
ไม่ต้องเอาใช่ไหมคะ
แจ็คเก็ตคลุมมัน
ตามใจแบบนี้เลยค่ะหนูนอนก่อนนะคะ
อีกแล้วนอนอีกแล้ว นัดเอาแจ็คเก็ตคลุมอันนี้แล้วกันนะคะทุกคน200แพงที่สุดปะ แพงสุด เอาเลยเอาเลยนะคะพร้อมเซมเบอร์เลยค่ะ อุ้ยทุกคนดูผู้แข่งขันแล้วแต่งตัวช้ามาก แต่งตัวช้าลาตีมฟ้านะ อุ้ยทุกคนใครทุกคนคิดว่าใครสวยกว่ากันโหวตเลยนะระหว่างเรากับระหว่างผู้หญิงคนนั้นนะคะโหวตเลย มาดูกันว่าเราจะใครจะชนะ ทุกคนเราชนะ เรา winner เราได้คะแนนไป13นะเขาได้คะแนน77เดี๋ยวเรามากดโฆษณานี้กัน
ไปสามล้อไปสามไปสามไป
โอเคได้ตังค์ละ83ก็มาเอามาใส่ไอ้เจ้ากล่อง300ตัวนี้เลย
มันเกี่ยวกับอะไรเหรอ
มันเกี่ยวกับกล่องที่เราจะได้เปิดแล้วก็ได้ของใหม่แล้วก็น่ารักอันนี้จะเป็นแบบ คืออาทิตย์แล้วคลิปต่อไปเราจะแบบแข่งจริงนะคะแข่งจริงมีหลายแบบมีคาร์บอยนางฟ้าแล้วก็มีเขาเรียกว่าโจรสลัดน่ารักแล้วก็มีคาร์บอยแล้วก็นางฟ้านะคะแบบหลายอันเลยมากๆ
อย่าเพิ่งแข่งจริงหรอกค่ะ
อันนี้มันเป็นแข่งน้อยเนาะ โอเคทุกคนอย่างวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องบ๊ายบายแล้วใช่ไหมน้องแมว บ๊ายบายแล้วใช่ไหม โอเคจะบ๊ายบายใช่ไหม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ พอแล้ว พอแล้วนะแล้วโอเค